นี่รู้สึกยังไงกับเบตงจากที่เคยไปเที่ยวอะ
เบตง
เบตงนั้นที่ว่าเคยไปเที่ยวกันครั้งหนึ่งอะไปทำงานนั่นแหละ
ใช่มันสุดยอดครับอันนั้นที่สุดยอดที่สุด
สุดยอด
สุด
เลย
สวยไหม
ยอดที่สุดนะ
ครับ
ชอบอะไรชอบอะไรที่เบตง
ชอบแบบ ไปเที่ยวนี่
อ่าอ่า
เห็นไหม
เอา
<laughs> ไปเที่ยวโป๊โป้เวลาหยุดภารกิจก็ไปเที่ยวได้
ก็
ไปเที่ยวได้
แล้วก็
มีที่ไหนบ้างมีที่ไหนบ้างที่น่าไปที่แนะนำหน่อย
ที่
ไม่ใช่อาบอบนวดนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ่าอ่า
คาราโอเกะก็ไม่มีด้วยครับ
อ่าอ่า
ผมเป็นคนดีครับ
เอาที่ตรงไหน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 อุโมงค์ปิยมิตรหนึ่ง
<laughs> ไป อุโมงค์
สกายวอล์ก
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 ไอเวง
ไอเวง
ที่ไหนอีก
แล้วก็ไปที่หมู่บ้านเพื่อนก็มีแถวๆนั้นสองสามหลัง
พวกจุฬาบ้านอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวกับคอมมิวนิสต์เก่าอุโมงค์พวกนี้ไปดูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
การก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สมัยก่อน
ครับ
แล้วก็ธรรมชาติตรงนั้นเป็นไงอากาศเป็นไงอากาศ
ธรรมชาติโอ้โหเย็นครับ
เย็น
ครับ พอตอนเช้านี่มันเก่านี่จะมุโอ้โหดีเลยใช่
หมอก หมอกเยอะใช่ไหมอ่ะ
ป่าไม้นี่ก็ยังเขียวขจีอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ไอ้อะไรว่าปูปันอะไร
อื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกที่เอ่ยมาเนี่ย มีนอกมีในมากกว่านี้ไหม
เดี๋ยว ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะตามพิติกนี่
อ่ะ
มาทำงานตามจังหวัดเนี่ย รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกยังไง กับสามจังหวัด
ตามจังหวัด
ก็รู้สึกว่า มีจังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาสแล้วก็จังหวัดปัตตานี
ครับ
อืม
ก็รู้สึกว่ามี3จังหวัดอยู่ ก็ใช่ก็คงจะไม่ให้นึกถึงเป็นโคราช
ถูกต้อง
เป็นระยอง
ถูกต้อง
เป็นเชียงใหม่ไม่ได้
ต้อง
ไม่ชาวบ้านต่างเนียบ
อ๋อชาวบ้านนะ
อ่า
ชาวบ้านก็เหมือนกันแหละแต่ว่าแค่แตกต่างแค่ศาสนากันเฉยๆ
อ่าใช่ครับ
ก็ไม่ได้ไปมันมีอยู่รุ่นน้องคนหนึ่งนะไม่ใช่รุ่นน้องเลยเป็นแบร์ที่อยู่รามันเนี่ยแกพูดไทยไม่ค่อยชัดอันนี้ไม่ได้เอาปมด้อยแกมาล้อนะ
ครับ
แกบอกว่า น้องไทยพุ
น้องไทยพุทธ
น้องไต้ปุ๊
น้องไทยพุทธ
น้องไทยพุทธ
อ๋อแล้ว
นี่แกพูดตามแกเลยนะน้องไทยพุ
เออ
อ่า
พี่เป็นไทยอิสลาม
เออ
มา
เราสองคง
อืม
ต่างกันแค่ศาสนาแต่เราก็สามารถ
เออ
ปิ่งเพื่องกันได้แกว่าอย่างนี้แกว่าอย่างนี้แล้ว
ใช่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 
แกพูดใช่ไหม
ก็เอาแกเอาให้แล้วก็แกเอาไก่ให้ตัวหนึ่ง
เกี่ยวไก่ตัวหนึ่ง
แล้วก็เอาไก่กลับบ้าน
อืม
คือความหมายแกบอกว่าเราอ่ะคือต่างกันแค่ศาสนาแต่เราก็สามารถเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันได้
ได้ แต่ทีเนี้ยพี่ก็พูดในใจนะก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันได้อย่างเดียวมันเป็นได้มากกว่านั้น บางคนก็ มาเอาเมียที่นี่ใช่ไหม
ใช่
แล้วมี
มีเงื่อนไขใช่ไหมอ่ะ
เมียใช่ไหมเป็นมากกว่าเพื่อนใช่ไหม
ครับครับ
บางคนก็มาถูกใจ ปอแนที่นี่ก็มี อย่างปอแนชื่ออะไรนะ ที่ถูกใจนั้น
ขาด
ตอนนี้
อ่ะ
ขาดเลย
ก็